สบายดีสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุง มาพ้อกันอีกแล้วมาพ้อกันคลิปนี้กะ สิพาป้าดุงมาเบิ่ง หัวพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นมาติดตั้งก็ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้เพิ่นก็ได้ติดตั้งแล้วแล้วเนาะทางแม่น้องอานนท์ก็สิมาถ่ายให้ป้าดุงเบิ่งนำกันเนาะตอนเช้ามื้อนี้ทาง เฒ่าพ่อเนาะแล้วก็เฒ่าลุงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น มาทาสีให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้กำลังเฮ็ดไปจังบึ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> สบายดีเด้อบ่าวแสน
สบายดีพี่น้อง
โดย กำลังพากันเฮ็ดหยังเด้บึ้มอยู่พุ่นน่ะสบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
สบายดี
โดย
กำลังอนามัยอยู่ว่าสิมาทาสีกำแพงนี่แหละ
โดย
ทำไมขึ้นมัน
เราต้องอนามัยก่อนเนาะ
กำลังเคลียร์มันแบบปูนติดกับปอดกับแปดน้ำมันนี่แหละกับกี่ปุ่นกี่หยังน้ำนี่แหละ
แห่งหิมทางไว้ขี้พูดแห่งลายเนาะ
แม่น
อ๋อจ้ะ
มันย่วยมันเหี่ยวน้ำมันนี่ครับว่าบัวอนามัยก่อนสิไปทาสีมันบัด
มาอะไรก็ คุ้มบ่
สีเป็นปอดปอดแปดนะมันบ่งามแล้วเนาะ
ขี้ลายแล้วเนาะ มันเป็นพอร์ต อันนี้
ว่าจะกู้ออกแล้ววันนี้ครับ เห็นเลยเนาะ
โอ้พี่น้องยังเซาะกันบึ้มบึ้มอยู่
ยังต่อยังอนามัยอยู่
<laughs>
เพิ่มเติมเพิ่นเลยสิได้ทา ทางใต้ก็ยังบ่ทันได้อนามัย
เพื่อ เพราะว่าเพื่อเซาะอันนี้แล้วกันหลายเติบเนาะ
งานก็บ่เว้าบ่ว่าหยัง
ฮะ
ผู้อยู่ผู้งานก็บ่เว้าบ่ว่าจังหวะเขาก็เฮ็ดไปซี่ฮะ
บ่ครับ เจ้าเพิ่นก็บ่อยากออกมาเว้าด้วยเขาออกมาเว้า
ออกว่าเพิ่นว่าวันผู้สาบนะโอ้ยันเพิ่นมุดดินหนีนี่แล้วเนาะเบ้าหลายๆก็ว่า <laughs> เพิ่นเฮ็ดให้บ่แล้วแล้วมุดดินหนีเฮ็ดอะไรติหลาย <laughs> นี่แหละ ปัดอันบองเพิ่นบุญอันนี้พร้อมเด้เนาะ เฮือนทีมทางพี่น้องเอ้ยกี่พูดมาบ่ได้ค่อนกลุ่มก้มมา <laughs> กำลังเริ่มปัด
กำลังอนามัยอยู่อ่ะ
สวยเติบบุญได้เนาะ
ปัดฝุ่นเฮิงเติบเพิ่นแล้ว
สีอย่างยากอย่างน้อยได้ทาสีแบบนี้เพราะว่ามันมีเรื่อง
มันมีเด็กเด้ความคิดโอ้ย ทำเมื่อท้าได้ก็ยังเกิดสิไว้อยู่ตัวของเขายังบ่ทันได้มาใส่ตัวนี้บ่
พาเดี๋ยวคนอยู่ขึ้นมา
บัดเบิ่งเราเห็นคลิปรูปรถอ้าวแล้วว่าโอ้ยงานเข้าแล้วบัดนี้ตัว
ทันเลยดิ
ท้าก็สิได้ค่อยรูปเฮ่ๆแน่นี่ตัว
แม่นแล้วเพราะว่ามันจ่อครับอยู่นี่
มันจ่อตัวนี้เลย
เจาะกระเด็กเนาะ
แตกต่างไปเลยเนาะ ดีบ้าไปเลย
แต่คือว่า อัน เขายังบ่ใส่เขาก็สิกิ้งง่าย
สิกิ้งไงอย่าว่าฉันแล้วตะกี้นะ
เฮาก็สิกิ้งสบาย บัดนี้สิได้เอาแปรงคอยอันเท้าแล้วบาด
คอยท้าเอาหอมแบบนั้นนะไม่ใช่แปลงเอา
เพราะตัวในมันก็ตัวในมันนี่แต่มันยังบ่เข้าบ่ได้ก็ เขาก็ทาตะเกียบรีบมันได้แล้วเนาะ
บ่ทาก็ได้มันอยู่ในโพดเนาะ
ไป ยากนะ
มันสิยากผู้ทาเลยเนาะ
ไปดิมันก็สิมาติดหัวหมอนี่ได้บัด มันก็เบิดเลยอันนี้เฮาค่อยๆลู่ที่ขึ้นไปมันก็สิบังเยียบหมอนี่เนาะ
ทาก่อนเลยว่า
เออ เออ
ตอนแรก
ไปได้นึง
ตอนแรกเพิ่นว่าสิทาก่อนเหล็กมาใส่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เข้ามางั้นเนาะ
อันนั้น ผู้อันสร้างห้าวเพิ่นก็ดวดแล้วสร้างห้าว
สร้างวัยรุ่นสร้างวัยรุ่นนั่นเหรอโอ้เหรอ
สร้างใจฮ้อนเนาะ
วุ่นเนาะ
สร้างวัยรุ่นเนาะ อันนี้ผู้เฒ่าจักว่า ใจฮ้อนกว่าวัยรุ่นนี่บ่จักบาดนี้ เราต้องเซาะปูนออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมัยตรงนี้จะพาไอ้คั่ว
ตัวปูนนี้เนาะ
คั่วได้แต่ว่า
ถ้าเฮาบ่เอาออกเนี่ยมันก็คั่วง่ายแหละพี่น้องเอ้ย
พาไอ้สีคั่วก่อน
บอกกัน FC อยู่บ่แสน สิทาสีหยังอันนี้นะ สิใส่สีหยังโดย
สีนี้ว่าสีเอาสีฟ้าใช่ไหมเนาะ
สีฟ้าบ่
เสาสีฟ้าแต่ว่าทางห้องเพิ่นนี่สีขาว
อ๋อสีฟ้ากับขาวบ่
เออ
คืออันนี้บ่เสานี่เนาะ
เสานี่
เสานี่สิเอาสีฟ้าพุ่นนะ
หัวมันติดอยู่ แต่ก็บ่ยังออกเลยเนาะ
<laughs> ปูนนี่เนาะ <laughs> ติดแล้วเพิ่นก็อยากติดเลยอ่ะ
โอ้ดูว่าเสานี่ยังมีอยู่ มันปรุงถูกเด้
หัวบัวได้เนาะ
เป็นเทนี่
ตอนเพิ่นเทหัวบัวนี่ หากำลังเก็บทางเหนือก่อนพี่น้องเอ้ยเมี่ยนขี้พุ่นทางเหนือก่อน
หัวนี่กับบนเขาไหว้เองตัวนี้น่ะปูนโยดตามขอบนั่นบน รูปให้กันเนาะ คือไหลรูปอยู่นวลนี่นะ
คือมันถึงอะไรครับมันสายฟ้าไว้ได้ด้วยนะ มันแรกก่อนนะ
มันแล้วก็แล้วเลยนี่นะมันแข็งเลยเนาะ
มาแรกเลย
เป็นอะไร มันติดบ่อย ตู้โยงเนาะเป็นคนเซาะบ่
เป็นคนทอดทางนี้อนามัยไล่หลัง อนามัยแล้วก็ว่า
เซาะปูนออกพี่น้องเอ้ยโดย อันอนามัยทางใต้พร้อมเนาะ
อนามัยทางข้างนั้นแล้วอีกก่อน
โดย
จะได้ทานะ
นั่นน่ะบ่กู้แล้วแล้วบ่เข้าเฮา
แล้ว
แล้ววานนี่บ่
แล้วจนมืดพุ่นแล้ววานนี่บุขี่บ่ได้จ้ำพืชเลย มันหาหกปอกพุ่นโลด ทั้งมัดทั้งคนเนาะ พอดีมืดเลย
พอดีมืดค่ำเลยบ่
มาแล้วก็ตีกระปุกด้อยก็ต้นเลิกคืนนี่
ตีเอาบ่ถ้าปลูกคืนนี่
ตีเอา
โดย
ตีเอาพอได้ช่องสอบนี่แหละ
ตอนแรกคือว่าอันตู้มอนสิมาเฮ็ดนำว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่
เพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นบ่มา ยอมแล้วเพิ่นน่ะหวดนี่ไว้วันหน้าเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
มัน
มากี้นี่ก็ถามเอาใบก็ว่าค้าแล้วว่าเกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวข้าวบ่
ไว้ยามแดงก่อนเฮ้ยเพิ่นน่ะทำมีก็สิเมื่อเฮ็ดน้ำเพิ่นน่ะ
ได้ตู้ยงมาเฮ็ดให้นำพี่น้องเอ้ยซอย
ตะกี้ว่าคำบ่มีไผก็สิเมื่อท้าเองนี่แหละบาดนี่ตัวบ่ได้ก็ค้าเกี่ยวข้าว
ตอนแรกกันคุยกับช่างเพิ่นนั่นทางช่างเพิ่นก็ว่าสิมาเฮ็ดให้อยู่พี่น้องเอ้ย
บัดนี้เราเปลี่ยนแผนบาดนี้
ทางช่างเพิ่นลดยากเกี่ยวข้าวบาดนี้
เกี่ยวข้าว
เฒ่าพ่อเลยลุยเองเลย ผู้คนน้อยเฮามาใช่เอ้ยเดี๋ยว
มีหยังลูกกันนะ
อยากให้ต้วนเบิ่งเพลงนำ
เด้อ เข้านางามบ่
เขานางามไปเอ้ยนะ
แม่นแม่นเข้านางาม
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีอยู่ลูก
สบายดี
ป้าไว้ก่อน
เอาโทรศัพท์ไปก่อน
ไว้ก่อนนะสบายดีงาม
สบายดี
ป้าลุง
ป้าลุง
โอ้
สบายงามนี่กว่าเจ้าก็มีแต่แบบนั้น
สบายดีเปล่าเปล่าแล้วเปล่าไป
มือกายหัวปูดไปโลด
บ่มีหมู่มื้อเช้านี้แพรว่ามาซื้อยาไปให้อ้ายว่ะ
อ้ายไข่บ่
อ้ายไข่ดอกกำลังลิ้นกำลังดีใจเห็นหน้าแพรว่ามา
หมอนั่นก็
กำลัง แกนของเล่นมาเสียมากองดินทรายดอกพอดีป้าเพ่งมาป้ายไปหน้าโดดเงาลงต่ออีก เงางอยย่างไปย่างมาเราคือเห็นโทรศัพท์อ้าวว่ะบ่มีโมพี่น้องเอ้ย โรงเรียนกับเพิ่นหยุดแต่บ่คือบ่เห็นเข้าโรงเรียนว่ะเข้าอันเอื้อยเพิ่นกะ
วานนี่นะ
บ่มื้อนี้นี่ได้คือบ่เห็นมา
หยุดพักบ่พักใกล้บุญจงเฮือบ่
บุญทรงเฮือแหละบ่
โยมของคนสาก็แม่นแน่เนาะ
โดย บุญทรงเฮือปีนี้ก็คือบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเนาะส่วนหลายคนก็สิบ่ได้ไป
ว่ามันยากแห้งในช่วง เพราะว่าถ้ามันนี่แล้วก็มือจะได้อยู่เกี่ยวข้าวอีกบาด
เกี่ยวข้าวบ่ซะบ่อื่น
เกี่ยวแล้วพอมันนี่ก็เท่านั่นก็เกี่ยวผู้เดียวแล้วอยู่ให้ใกล้เพียง
โอ้เอาพอเกี่ยวได้ซะ
ได้เบิดบาทนี่แค่มือเดียวเบิ่งวานนี่ได้เบิดบาทนี่
เอ้า
มันแดดเด้เนาะดู
มื้อนั้นคือจังหวะยังอยู่
คืบหนึ่งคุณบ่นี่วะคือไวแท้ตัว
มื้อนั้นคือจังหวะประมาณ2มื้อว่ะ
อีก2-3มื้อตัวนึกใส่เบิ่งวานนี่มันได้เบิดบาทนี่
จังพอสร้างจังถอยเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย จังว่าสร้างกันปกตินี่สิ ช่างที่ว่าไปเฮ็ดเฮือนนั่นเบาเสียงเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าบาสิให้เพิ่นน่ะมาทาให้แต่วันนี้เพิ่นบ่เกี่ยวข้าวกับมีตู้หมอนเนาะตู้หมอนคนหนึงเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดกันสองคนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ทีมงานสร้างนั่นเพิ่นอยากเกี่ยวข้าวแล้วถ้าพ่อกับมันตู้ยงมารับมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มารับงานแทนบัดนี้ <laughs> ยังว่าแซวตู้ยงอยู่เฮ็ดได้บ่ว่าสีซ้ำว่า <laughs> ก้มไปก้มมาไล่บ่ตู้ กะว่าไล่ได้จังเฮ็ดเนาะ
ไอ้
ไล่แล้ว แซวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าสีกินมันแห้งเลยตู้เอ้ยว่าก้มไปก้มมาอีกว่า
หอมเลยสี
หอมมาแล้วมันแห้งว่าหอมอีกว่าเลย
ย่านติดมันอีก
ยันติดมันอีกดิ
เออแม่นนะ
เออ สร้างว่าแท้
อันนี้ก็หอมมัน
หอมเอาแน่เนาะมินก็หอมเอาแน่เลยมาเฮ็ดมันล่ะ
บ่ธรรมดานะ
เลย ทางนี้แล้วแล้วบัดเนาะยังเดือดแต่ทางใต้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ข้าวเลยทุกคนเนาะจะไปเชาะทางนั้น
หื
บ่ได้
เชาะเลยก็ได้
ตอนนั้นเฮาลงสีห้องพื้น
สิลงสีห้องพื้นพร้อมกันเด้เนาะ
มันไปเลยแล้วบัดนี้มันมั่งบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดเด้มาได้ผู้ <laughs> สบายดี สบายดีตั้งแต่ปู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่างพัฒนาเพื่อยังมุยุก
สิไปได้บ่ว่าเชน เช้าเมื่อยก่อนกว่าเอาน้ำให้เรากินก่อนกว่า
ย่างว่ากินได้นัดมานี่นะมาเตียงนี่นะ มาข้างหน้าใหญ่มาเตียงหันนัดมาหนองพุ่นน่ะ
ใช้เป็นได้มาเบิ่งอยู่มือหา สิไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
ไปหาหมอนะ
นะมือกะอันนี้เพิ่นห้องมือนั่นบ่อยากมือขี้ข้านบ่อยากบ่
จังแหละ
เฮ็ดเวียกบ่ได้เดี๋ยวเจ็บบ่ได้
มันหึงแหละสักยากะ
ได้เรือนเลยเนาะ
แต่เดือน5เดือน4พู้นบ่
แต่บ่ทันได้ลงหลำนาบ่
แต่เดือน4
เพราะว่า
มันเจ็บนะ
ไปหาหมอตั้งแต่พูนพี่น้องเนาะแต่บ่ทันได้ลำนาพุ่นเนาะ
ซักแล้วมันก็เซามาเลยแหละเฮ็ดเวียกปกติเลยแหละหากเจ็บวังนี่นะว่าเฮาเริ่มเกี่ยวข้าวนี่นะ
เพราะมัดเข้าบ่ต้องแห้งบัดนี้นะมัดเพราะว่ามันอยู่แบบเพราะแบบ
โอ้ยมันลึงแห้งแค่นี้แหล้วมื้อนี้แม่เอาแค่ศอกพี่เต็กไว้ซื่อ
คอยแห้งมันก็เป็นถ้าเฮาได้เฮ็ดเวียกนะ
เอามือจับส้นตอกไว้บัดที่มันดึงดีเบื้องเดียวนี่ดึงน่ะ มื้อนี้แบบชูไว้ซื่อแต่ว่ายากอยู่ได้มันหยังมันก็เจ็บคือเก่าอยู่ได้
ขอ
เฮาครึ่งน่ะ
ไปพาไปหาหมอเรื่อยเลยพี่น้อยแต่ว่าก็คือเก่าเนาะ
เป็นน้ำคอ
จักสิ
ถ้าว่าเกี่ยวกับคอมันก็อยากยากเลยเนาะ
โรคขี้ข้านนะ
โรคขี้ข้านปัว
ข้านโรคอยากนอนอยู่โรคอยากกินอยากนั่งกินนอนกินมันบ่ได้ดอก
แต่บางเทื่ออยู่ซื่อเจ็บบางเทื่อ
อยู่ซื่อเจ็บเรื่องเทื่อน่ะ เทื่อเฮา บ่ได้เฮ็ดหยังกันมันพิจสังเกตว่าเฮากินบ่หรือหยัง
หลายปีเนาะว่าสิว่า
ได้แล้วบ่10กว่าปีปัวอันเป็นเกี่ยวกับคอนี่
โอ้ยมันตะกี้นี่โอ้โหมันส้นตีนนี่พี่เนาะ
ส่วนตีนเท้ามาเป็น
มันส้นตีนนี่ จนยาวออกมาพี่
ตะกี้ไปทางใดก็บ่ได้ติตีน
ย่างจะชุบจะชุบ
อันตะกี้เป็นอยู่ตีนเนาะตะกี้เนาะบ่ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย
อยู่มาบัดนี้ เท้าตีนบัดนี้เท้าตีนมันเป็นอยู่บ้าบาดนี่
อืม
เป็นอยู่บ้าเป็นบ้ามือนี้น่ะเฮ้ยเป็นมือนี้น่ะปีนเด้
บัดนี้ย้ายออกมา
มันเบี้ยวมาสิมือนี่มันเบี้ยวมาข้างหลังสิ
อืม
แป้มาขึ้นหลังสิ
เดี๋ยวนี้มันยามไปเวียกครับ
แป้รถไทยก็บ่ได้
ปัวไปเรื่อยๆ
เขาสุกหลายจังบ่
บาดนี้ บ่ได้เฮ็ดเวียกเป็นปีไปได้ปีนั่นน่ะ
ปัวไปปัวมาย้ายลงมาข้อมือบัดนี้
เช้ามาแล้วบาดนี้มันอื่นแล้วบาดนี้มันอยู่คอนี่บาดนี้
บ่เฮาเฮ็ดโดบัดเนาะ
ตัดออกบ่ตัดนี่เนาะ
โอ้ยได้แล้วเด้อ
เอาตัดบนมันเจ็บนี่ให้มันยังแต่พี่
โอ้
<laughs> ตัดออกมันก็เจ็บคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
นี่
บ่เจ็บมันบนนี่มันออกแหละแก้ออกรถแก้คอนี่ออก
เจ็บบาดแล้วนะ
แก้ไขก็เอาให้พวก
เนาะมันหึนแล้วเฮ็ดหยังก็ยากเนาะพอสิเซา
โอ้ยเนาะ
เอากินได้ไหมลูกน้ำนะ
ไปมารถเฮ็ดหยังก็ยากบาดนี้
จะให้ปูกินได้ด้วยกินได้ จะกินได้
เฮาย่างสมมุติเฮาแล่นเฮาแล่นแบบแล่นน้ำงวนหยังนะเฮาแกว่งแขนสิไข้โดดเด้นี่นะ
คอยแค่
เออ
มันทุกข์เลยเนาะ
เออไข้เนาะคนนี้นะ
บ่เกี่ยวกับขอแล้วนะ
อืม เอ็นเนาะเอ็นคอนี่แหละ
มันหยังกันนี่ว่าไล่งูน้อยเลยมันวังเฮาดำนายา
บ่ บ่ขอเลยยันเป็นขอเฮาน่ะนะมันเป็นแบบไข้
มันมือสิเริ่มเจ็บแต่วิทย์ดีแต่ไปซักยาแต่วิทย์ดีมันเช่าได้เล็ดหน้าก็ได้แล้วบัดนี้งูน้อยเอาลงไปที่แทนมันเสื้อมันขอกันมันดูดเลย
อืม
อ่า
โดนเผาบัดนี้เผาอะไรแล่นเลย
อืม
ที่คือหยังนี่แหละ
เผาอะไรแล่นงูน้อยแล่นแล่นไกวแขนแห้งใช่เนาะ
อืม ก้อยแขวนชื่อก็เจ็บติ
พอขึ้นมากลางคืนเจ็บเลยนี่นะไข้เลย แค่ไม่ได้ถึงอย่างไหน
อืม เชิญแต่สิว่าเฮ็ดเวียกเนาะว่าได้ก็ได้
ไข้เนาะกลางคืนบาดนี้
ระวังเอาบัด
เริ่มแต่วิทย์อะไรได้น่ะ
รู้จักว่ามันเจ็บแบบไหนเรา
มือมันสิ
อืม
ก็ต้องระวังในแบบนั้นเนาะ
เจ็บน่ะ เริ่มเฮาดำหน้าแล้วเนี่ยเริ่มไล่งูน้อยแล่นไล่เอาเสื้องูน้อย ไล่บนแห้งนั่นแล่นไกวแข้งแล่นสิมันขึ้นมานอนขึ้นรถคัดบาดเนี่ยคัด รู้สึกว่าแล่นไกวแข้งกับแขนซื่อบ่
แล้วตอนนั้นน่ะเช้าเลยเนาะมันบ่ได้เจ็บเลยเด้
เช้าแล้วมัน
แม่นเซาจนได้หลายเดือนเติบเนาะ
จนเห็นหน้าได้เนาะจนไทยให้ไทยหน้าได้
อืม
เป็น
เนาะ
น้ำลายตัวนั้นคือย้อนอยู่ได้ตอนนั้น
จนแล้ว
หากเจ็บวังดำหน้าแล้วเนี่ยแล้วมันเล่นไกวแข้งนะ
ตอน
เล่นไล่เอางูน้อยนะ
นั้นก็คือย้อนอยู่ตอนที่ว่าเริ่มดำนาแล้วโอ้ว่ะ ได้ก็
มันคือสบายใจอยู่ตอนนั้นมันบ่เจ็บหรอก
ได้จักเทื่อ ดำนาก็แล้วบัดมาเจ็บ <laughs> มาเจ็บก็เกี่ยวข้าวบัด
มาเจ็บบัดเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะอยู่หลายเดือนนี้เนาะ
เกี่ยวเข้า เฮากำเด้กำเข่าเฮาสิ
ตั้งแต่ไปหาหมอก็หลายเดือนเติบเลยพี่น้องเอ้ย
กำเข่าที่เฮากำดิ
เออสิพาไปซักความ
ไปถ้าไปแล้วเนาะยันมาสวย
ซักข้อ นี่เด้
อืมขี่รถไป
ประมาณสัก
ไปมารถ
3 เดือน
กำก็ยากบัดนี้เฮ็ดหยังก็ยากมัน ปั้นกินข้าวก็บ่ได้เลยเหมือนตัวเคยกินมื้อนี้กินข้าวนะ
บัดมาเป็นเบื้องเคยหั่นติ
ตกที่ข้าวนะ แต่กินมื้อนี้เรากินบ่ถนัด
มาหัดกินเบื้องใหม่
กินมันคือบ่จักเป็นนี่กินข้าวก็ได้คือบ่อิ่ม
<laughs>
<laughs> เฮาก็บ่เคยกินเนาะ
เห็นบ่มือปูน่ะ
จ้ำก็คือจะเฮียหยังไปได้หากินนั่นกินนี่นะ
มือปู เห็นคือบ่ถามปูแหน่
เป่าให้ปูนี่ก็ให้
เป่าให้ปู่อยู่หะ
เป่าในกว่าใช่เป่าเป็นนะ
แกงหัวบับ
เอาแทกกว่าไว้เลย
<laughs> เป่ามุนได้นะ <laughs> ไปซะไปพากันไปเนาะอย่ามาอันหมอเพิ่นคือสินั่นน่ะล่ะเปิดแล้วบ่จัก
เอานั่นใช่ เอาเส้นพีนะ คืออีตาอีสานมันจะว่าตามแนวเอาเหล่ามากอย
เปลี่ยนกันเอาบ่อยู่นะหั่น
แปะใส่นี่ นุ่งเลยอันตัว
อันตัวบวมบ่
อันความมันบวม
อ๋อ
มัดใส่ในลงหากแต่บัวเท้าเจ็บ
อืมมันก็บ่เซามันเป็นอยู่ข้อเนาะ
มันตัวมันบวมนั่นเท้าอยู่ มันไข่มันยังน่ะ
อืมไปซะเนาะ
ห้อนมุดอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะห้อนจุ จุยขึ้นอย่าขึ้นสนองอะไรนี่นะพี่
ไป พากันไปบัดนี้ไปเพิ่นเปิดแล้วมั้งคลินิกก็ได้เนาะ
มันจะขึ้นมา
โอ้เพิ่นเนาะ
ไปเบิ่งน้องเอ้ย
โมงกับข้างไหนโมงกันนะ
มุงข้างเอา
บดทานนะสามเดือนนะหาก3
<laughs> บ่ได้
โมง
ใส่ชื่อบ่ใส่เอาความเท่ชื่อบ่
เอ้าหากกับคืนนี้ได้นี่
โอ้ มันข้างเลยเบิดทานบ่จัก
มันไม่ได้ข้างหาตัวมันไปอยู่หาตัวมันซ่าเลย
บ่ว่ามันเป็นน้ำตัวเตะเด้
โมเป็น
ทานมันย่อมเลย
ทานยอมเลย
ทานยอม
มันห้วยทาน
ทานห้วย
ทานมันห่วยซื้อไม่ได้
มันเบิดทานเอาไปเดินทางปลอดภัย
เอา
ให้ดีให้เศร้า
ทำเป็นโมงกินเนี่ย โมง
มาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาอีกบัดนี้ทาง ประตูเฮาพากันท่าแล้วพี่น้องเอ้ยจักเป็นจังใดเด้เนาะ
นะ
<laughs> เป็นได้ง่ายอยู่บ่
เนี่ยสบายดี
โดย
สบายดีอีกเทื่อเพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังทาสีก็บ่เคยปานใดเนาะหากเฮ็ดในมันก็เป็น <laughs> มุ้ยสมัครดินก็แม่น หาสร้างบ่มีก็เลยงุมงวยเองหั่นนะ
จากมันก็ยากเกี่ยวข้าวติ
สร้างก็สร้างยากบาดนี้ก็เลย มาเจอว่าสร้างเจ้าของบาดนี้ <laughs> เออ
ได้อยู่ละว่าบ่ได้อยู่บ่
เออก็บ่ได้ก็มันก็จำเป็นแหล้วเนาะ <laughs>
<laughs> แต่ระวังไว้ถึง
เออ
อันนี้ได้ห้าวเนี่ยเนาะ
แม่น
ระวังไว้ถึงห้าวก็ไล่แล้วสิเป็นหยังมันก็บ่ได้มีหยังหลาย
เออก็ค่อยลูบไปนี่แหละเออ
<laughs> เดี๋ยว อันทาห้องพื้นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยทาห้องพื้นก่อนแล้วจังสิได้ลงสี
ทาสีห้องพื้นก่อน
เพราะว่าสีห้องพื้นนี่เฮาสิทาเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยทาเบิดทั่วเบิดเลย
แม่น
ทาสีเดียวกันเบิดเลย
บอลเช้าแตกที่เขาติดกันอยู่ด้วย
เออกันอยู่ใครอยู่เฮาใครก็บ่ทา
หากมื้อนี้ก็มีลมห่วยๆอยู่บาดแดดกันเนาะไคแหน่จักหน่อย
ใครอยู่
ทาห้องนี้เดี๋ยวอันมนซาเล้งออกให้ก่อนเด้อเพราะเดี๋ยวเฮาสิเอารถไปเข้าห้องหมออีกก่อน รถ
พอได้พาอานนท์ไปมื้อหน้าเนาะ
พอได้พานนท์ไปมื้อหน้า เอาซาเล้งออกอีกก่อนแล้วก็สิเอารถไปใส่เปลี่ยนนิ้วพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อลูกระวังตกเด้อลูก น่ะนิ้วมันอยากรวมเนาะ เวลาเฮาขี่เดี๋ยวมันส่าย ไปเปลี่ยนนิ้วใหม่พี่น้องเอ้ย มือสมัครดินก็นานอยู่เด้ผู้ <laughs> จวดจาดจวดจาดอยู่เด้มือสมัครดินกะ
เออ ครับทำนี่แหละ
ทางสร้างเพิ่นก็พากันยากเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยหมอไลก็ได้ว่าเกี่ยวข้าวแล้วบ้าคือสิหึงว่าซั่นเนาะ
เฮิงแหละ
แต่พ่อก็เลยกับ ตู้ยงก็เลยจัดการเองเลย
จัดการมัน
พากันรับช่วงต่อเลย
จำร่วมต่อเส้นสร้างมัน
<laughs> ก็คืออยู่เด้เนี่ย รองพื้นพี่น้องเอ้ยทารองพื้นก่อน
รุ่นพลายน้ำแล้วเด้ มุยสมัครดินตัวใดมันดังๆกระถูน้ำ
<laughs> มันจับพลายเช็ดน้ำดิ
แม่นปล่อยให้มันแห้งแล้วมันออกยาก
ยันบ่ออกหลายๆสีตัวนี้ก็เข้มคือกันเด้
บ่ออกเลย ออกได้
ถ้าว่าแห้งนะยันบ่ออกแล้ว เพราะว่าสีถึกสีนี่ยันแน่นตับแล้วได้เนี่ย รอรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบัดไปเฮ็ดแล้วแหละสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย
รอรุ่นตอน
จักว่า
รอบนึง
สร้างสมัครเล่นกับว่าหลังจากที่เฮ็ดกำแพงทาสีกำแพงนี่ไปรถสิมีคนมาจองตัวหลายอยู่จักว่า <laughs> เฮ็ดให้งามๆเลย เอออยู่หน้าทางซ้ำ เออผู้ใดมาเห็นน่ะติดใจลงห้วยใช้ทางทาสีน่ะบ่ได้หาถามหาสร้างนะ <laughs> งานเข้าโดดได้งานย้อนนะเนาะตุ <laughs> รอรุ่นเบิ่งบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้ทางเฒ่าพ่อเพิ่นทาห้องนี้แล้วแล้วสิให้เพิ่นหัน ซาเล้งออกเดี๋ยวสิเอารถไปเข้าห้องหมอก่อนบัดนี้ผู้เด็กน้อยคนน้อยเฮาก็อยากไป ห้านค้าเลยรอให้ตู้อ้วนหันออกก่อนลูกเอ้ยจังเอารถไปแปลง
อยากไปห้างจ้า
บ้านหน้าพุ่นมันก็บ่แม่นห้านสร้างแน่นะมันรวมพี่น้องเอ้ย นิ้วมันน่ะมันรวมเนาะ ต้องได้ไปเปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ยเวลาเฮาขี่แล้วมันส่ายก้นเนาะ มันบิดติ้งหนองติ้งหนองนั่นน <laughs> เด้อเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ทางแม่น้องนนท์ก็สิขอจบลงซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โดยลูกเดี๋ยวแม่พาไป ไปพบพ้อกันคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี